ผู้หญิงฉลาดจะรู้ห้าข้อนี้ผู้ชายชอบ ชอบที่จะมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงแบบนี้นะคะ ข้อหนึ่งนะคะ ผู้ชาย รักผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงร้ายๆผู้หญิงร้ายรู้วิธีค่ะรู้วิธีที่จะทำให้ผู้ชายสร้างความประทับใจให้กับเธอโอเคปะผู้หญิงร้ายรู้วิธีที่จะทำให้ผู้ชาย มีความตื่นเต้นนะคะมีความสนุกแล้วก็ แฮปปี้ที่จะอยู่กับเธอนะคะดังนั้นผู้หญิงร้ายเนี่ยจึงเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายชอบแต่เขาไม่บอกคุณเขารู้สึกว่าแบบ ถ้าเขาบอกคุณว่าเขาชอบผู้หญิงที่ท้าทายเขาชอบผู้หญิงที่เหมือนว่าเขาจะไม่สามารถไขว่คว้าไปได้นึกออกว่า เหมือนมันเกินเอื้อมเขาอะเหมือนมันท้าทายเขาอะถ้าเขาบอกคุณแบบนี้คุณก็จะกลายเป็นผู้หญิงที่เหมือนกับว่า ทำให้เขาทำงานยากนึกออกไหมคะเหมือนทำให้เขารู้สึกว่าแบบมันท้าทายเยอะเกินไปอะไรเงี้ยนึกออกปะดังนั้นเนี่ยผู้ชายส่วนใหญ่จะไม่บอกคุณว่าเขาต้องการผู้หญิงร้ายว่าเขาต้องการผู้หญิงที่ตัวแสบแล้วผู้หญิงก็คิดมโนว่าผู้ชายต้องการผู้หญิงแสนดีมันจะอยู่ในกรุ๊ปของผู้หญิงที่น่าเบื่อผู้หญิงแสนดีจะอยู่ในกรุ๊ปของผู้หญิงที่น่าเบื่อผู้หญิงที่มีความไม่ท้าทายเอาง่ายๆจำคำนี้เลยว่าท้าทายโจทย์ของคุณก็คือคุณต้องเป็นผู้หญิงที่เขารู้สึกว่าท้าทายอะไรที่มันได้มาง่ายๆเขาไม่ค่อยเห็นค่าเก็ตป่ะอะไรที่มันได้มาง่ายๆอะไรที่มันรู้สึกว่าอืมมันง่ายจังเลยเขาก็จะไม่ค่อยท้าทายเขาก็จะรู้สึกว่าก็มาได้แล้ว มันไม่ต้องพยายามอะไรแล้ว คือเราต้องเข้าใจว่าธรรมชาติของผู้ชายอ่ะเขาไม่ชอบอะไรที่มันเหมือนแบบ มันนิ่งอ่ะกราฟมันนิ่งมันต้องมีความแบบกราฟขึ้นกราฟลง มีความสวิงหน่อยนะคะดังนั้นส่วนใหญ่ผู้หญิงร้ายๆที่หาตัวจับยากหรือว่าไล่ไม่ทันจะได้ใจผู้ชายแล้วก็เหมือนกับว่าตัวคุณน่ะได้บริหารเสน่ห์ด้วยทำไมถึงบอกว่าผู้หญิงร้ายเนี่ยถึงมัดใจผู้ชายเพราะว่าเขาบริหารเสน่ห์ตัวเองตลอดเวลาเขาไม่ได้หยุดนิ่ง เขาเพิ่มความสวยของตัวเองตลอดเวลาเขาเพิ่มรอยหยักในสมองตลอดเวลาเขามีอะไรทำตลอดเวลาเขามีกิจกรรมทำตลอดเวลาส่วนผู้หญิงแสนดีอะเหรอชีวิตของเขามีแต่ผู้ชายเห็นด้วยป่ะผู้หญิงแสนดีคือ ชีวิตของฉัน มอบไว้ถวายชีวิตให้ผู้ชายผู้หญิงแสนดีก็จะมีความแบบศิโรราบหรือว่า มอบ คือทุกอย่างเทิดทูนให้ผู้ชายอ่ะให้ผู้ชายอยู่เหนือ ตัวเขาเทิดทูน อยู่เหนือเกล้าอ่ะนึกออกไหมคะเขาคือทุกอย่างเขาคือ all everything อ่ะผู้หญิงแสนดีอ่ะสุดท้ายอ่ะผู้หญิงแสนดีก็จะปาดน้ำตาแล้วบอกว่าทำไมดีแล้วผู้ชายถึงไปมีคนอื่นดีแล้วผู้ชายถึงไม่สามารถอยู่กับเขาได้เขาคิดว่าความแสนดีของเขาเขาจะมัดใจผู้ชายได้ไงแต่คำว่าแสนดีในที่นี้ของLADYMAYที่สื่อก็คือเป็นผู้หญิงที่ทั้งหมดโลกใบนี้มีแต่ผู้ชายโลกใบนี้คือ ผู้ชาย control ควบคุมเขาหมด แต่ผู้หญิงร้ายจะมีชีวิตเป็นของตัวเอง จะมีกิจกรรมมี way เป็นของตัวเอง เขาอยากทำอะไร เขามีกิจกรรมอะไรเขาก็จะทำ เขาก็จะ action เขาก็จะไม่ได้วางผู้ชายไว้เป็น priority อันดับแรก หรือว่าสิ่งสำคัญแรกของเขา แต่เขาจะวางว่าตัวเขาคือสิ่งสำคัญแรก มันถึงทำให้เขาจะมีชีวิตยังไงก็แล้วแต่เขาขึ้นอยู่กับผู้ชาย แล้วผู้ชายมันก็คือจะ overwhelming ก็คือเหมือนท่วมท้นน่ะ เมื่อไหร่ที่เขาอยู่กับผู้หญิงที่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเขา ผู้หญิงไม่สามารถตัดสินใจได้ ผู้หญิงไม่สามารถไปต่อได้ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับผู้ชาย ความสุขของผู้หญิงคือผู้ชาย คุณลองคิดดูนะ ถ้าเกิดว่ามีคนหนึ่งที่รักคุณมากๆ ความสุขของของเขาขึ้นอยู่กับคุณ เขาไม่สามารถมีความสุขด้วยตัวเองได้เลย เขาไม่มีคุณเขาจะตาย เขาต้องการคุณมาก เหมือนเหมือนเขาติดยาเสพติด เขาต้องการเสพติดคุณมากๆ เขาต้องการอยู่กับคุณ เขาต้องการใช้ชีวิตกับคุณ ไม่มีคุณเขาจะร้องไห้ เขาจะเขาจะแบบตีอกชกตัว เขาจะรู้สึกว่าเขาจะฆ่าตัวตาย นั่นแหละ คนที่แสนดีอ่ะ เขาจะเป็นแบบนั้น ใครที่เคยเป็นผู้หญิงแสนดีเปลี่ยนนะ ที่คุณต้องขึ้นอยู่กับผู้ชาย ความสุขคุณต้องขึ้นอยู่กับผู้ชายอันตรายมากนะคะ ไม่มีผู้ชายฉันจะฆ่าตัวตาย ไม่มีผู้ชายอยู่ฉันอยู่ไม่ได้ ไม่มีอ่ะ ไม่ใช่ คุณอยู่ได้ แต่เพียงแค่ว่าคุณฝากทุกอย่าง มันถาโถมไปที่อีกคนหนึ่งมากเกินไป แล้วมันไม่ work มันไม่เคย work เลย ความสัมพันธ์ที่แบบเราโถมเราทุ่มไปอีกฝ่ายหนึ่งอย่างเดียว มันไม่เคย work เลยค่ะ สุดท้ายคุณจะลืมตัวเอง สุดท้ายคุณจะรู้สึกว่าคุณจะไม่มีชีวิตเป็นของตัวเอง แล้วเขาก็จะต้องแบกคุณหนักมาก อย่ารักจนไม่เหลือตัวเอง โอเคป่ะดังนั้นผู้หญิงแสนดีถึงเป็นแบบนั้น แล้วผู้ชายก็จะรู้สึกอึดอัด ส่วนผู้หญิงร้ายอะเหรอ ฉันก็มีชีวิตของฉัน มีผู้ชายมาไม่มีผู้ชายมาฉันก็มีความสุข ผู้ชายแค่เป็นคนที่มาจอยความสุขกับฉันก็แค่นั้น based on ของฉันคือตัวฉัน เขาไม่เคยลืมตัวเอง โอเคป่ะ ผู้หญิงร้ายไม่เคยลืมตัวเอง ผู้หญิงร้ายไม่เคยลดคุณค่าตัวเอง ผู้หญิงร้ายไม่เคยฝากชีวิตไว้กับใครทั้งสิ้น